เด้อพี่น้องเด้อ สาธิตพามา สำรวจราคางัวพี่น้องทั้ง ตลาดกุดเรือคำพี่น้อง เจ้าของยืนเทเลยพี่น้อง ตลาดกุดเรือคำมันเปิดทุกมื้อวันพุธพี่น้อง
เป็นจังไดร้อยหน่อยก็บ่ได้ขายร้อยหลายก็บ่ได้
ไปจะได้น้อยอีเดียดจังนี่
เป็นจะได้
จักบาทเลยราคาเพิ่น
ค่ะ55,000
เบิ่งหุ่นเพิ่นดูเหรอ
ลูกไหมล่ะลูกไหม
ลูกโซ่หุ่นวิลาไหม
ลูกเร็วๆเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดแห้งโอ้ขึ้นแล้ว
บ่อยากได้เงิน
เป็นตุ่มเป็นตุ่มจังน้อยเนาะแต่ว่าหายดีแล้วเนาะ
มันหายดีแล้ว
หายดีแล้วพี่น้อง เป็นงัวสาวสีแดงพี่น้อง
จ้า ซื้อนี่ล่ะมันผ่านสนามรบนี่ล่ะมัน
เนาะมันเคยเป็นลูกมาเป็นโรคมาแล้ว
เป็นอีสุกอีใสเป็นแล้วบ่เป็นอีก
บ่เป็นอีกเด้พี่น้องเด้อนี่ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะ
55,000จ้ะห้อง
55,000ราคานี่ยังต่อได้เนาะ
ต่อได้ค่ะต่อได้
แดงงามอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็ผ่านสนามรบมาแล้วล่ะ
จ้า
ราคา55ยังต่อรองได้จักตัวมาหมดนี่
มาสามตัวค่ะ
สามตัวนี่แม่หนึงเนาะ
จ้า
แม่นี่จักบาทแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้34,500 บาท
34,000ราคานี่ราคาห้องต่อรองได้คือเก่า
จ้าต่อรองได้
เป็นงัวหน่อยคือเก่านุ่งคือกันเนาะเป็นสาวน้อยพี่น้องสาวน้อย แม่ใหญ่ๆนี่บ่แม่หนึง
บ่ค่ะพี่
โอ้บ่แม่นี่เนาะ โอ้พี่สาวน้อยคือกัน
39,000 บาทค่ะ
สาวน้อยพี่น้อง39,000 บาท ขนาดเดียวกันเลยพี่น้องสามตัวนี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อในห้อยหยังล่ะที่นี่บัด
ห้อยกุ้งจ้า
ห้อยกุ้ง
อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
เบอร์โทรเฮา
098
098
225
225
4628ค่ะ
4628
จ้า
ห้อยกุ้งสว่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้องสอบถามมาต่อรองเอามันบ่สาธิตงามบ่ งามอยู่แมันบ่
เอาไปเลี้ยงได้ค่ะ
เอาอยู่บ่
สาธิตเอาไปเลี้ยงได้ไปเอาไปใส่ของไอ้สาไป
สาธิตเกี่ยวหญ้าบ่สู้แล้วช่วงนี้แมันบ่
เมื่อยบ่
แม่นี่ของไผเนาะแม่นี่เนาะ ของเฮาบ่งัวแม่นี่แม่สาว
แม่ครับ
ของง่ายๆไอ้สาธิต
สาวงามพี่น้องสมหรือยังนี่
ยังครับยัง
ของง่ายหลาย
แดงงามพี่น้องความสูง104พุ่นนี่เนาะ104เป็นสาวจากใกล้ใกล้สิเป็นสัตว์ได้เนาะซ้ำเนาะ
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วบ่แต่ว่ายังบ่สมเนาะ รอรอบมันอยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นจักสองเที่ยก็สมเลยบาดนี้ราคาเพิ่นเด้บาดนี้
โอ้ยอยากได้60,000นี่แหละ
ราคาห้องไว้60,000เนาะ
ครับ
ราคาห้องยังต่อรองได้เนาะ
ครับ
ค่า60,000พี่น้องผู้ใดสนใจงามงามสิก็จังโทรมาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อในห้อยหยังล่ะซื้อเฮาบ่นี่
ให้เตี้ยครับ
น้องห้อยเตี้ย
ผู้ใหญ่เตี้ย
ผู้ใหญ่เตี้ยโอ้ผู้ใหญ่บ้านพี่น้องอยู่ทางสว่างเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเฮาได้ละบาดนี่
088
088
328
328
3270
3270ผู้ใหญ่เตี้ยเด้อพี่น้องเด้อสว่าง
ครับ
มีจักตัวเฮามา
ตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวเห็นแขนเลย
ครับผม
พี่น้องงามๆเลยผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องแดงยิ่งเครื่องอยู่ แดงจนแสบตา แดงจนแสบตาพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งนางเอกเฮานางเอกเฮา
ตัวน้อยนี่
มาพี่น้องนางเอก
39จ้ะต่อได้จ้ะ
นางเอกนางเอก เป็นไอ้สาธิตใหญ่อยู่บ่ ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ว่าไป15ครับห้องซื้อครับ
โอ้ 150,000ราคาห้องเนาะ
ครับ
ราคาห้องพี่น้องต่อได้เบิดมือประกันท้องเนาะ
ประกันท้องครับ
ประกันท้องขาทกขาหันรับประกันเบิด
รับประกันขาทุกขาทอนขาหัน
ราคาอยู่150,000ราคายังต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ในห้อยยังซื้อเฮาที่นี่
ห้อยบอดครับ
บอด
ครับ
อยู่ไสบ้านเฮา
อยู่สว่างครับ
สว่างเบอร์โทรเฮาเด้บัดนี้
0
ผูกลูกกันหน่อยเด้อหั่น
ศูนย์หยังล่ะ
061ครับ
061
207ครับ
207
6646ครับ
6646น้อยบอดเนาะ ผู้ใดสนใจงัวใส่ใหญ่พี่น้อง นี่ โทรมาหลุดพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นประกันท้องให้เรียบร้อย หลายอยู่พี่น้องงัวหมู่นี่หลายอยู่ แต่ว่าก็ รถ เขาเจ้าก็เริ่มออกแล้วพี่น้องรถเขาเจ้าเริ่มออกแล้ว
เรียกอีขาวไป อีขาวซื้อเงินมากไป
งัวงามก็หลายงัวเลี้ยงหลายพี่น้อง ตลาดกุดเลือกค่ำเปิดทุกมือวันพุธด้วยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ราคางัวก็ พอซื้ออยู่ สำหรับคนที่ซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปเลี้ยงซื้อได้พี่น้องหาซื้อได้หาเลือกได้พี่น้อง พาส้มบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าพี่น้อง
ห้อยถอดให้
โอ้วัยรุ่นเด้อเพิ่นเบิ่ง TikTok เด้อ เพิ่นอยู่บ้านวังบงบ่แม่นบ่ บ้านวังบงเบิดบ้านลอตเตอรี่เนาะ
บ้าน
บ้านวังบง ซื้อแหน่อย่าเฟียเพิ่นหลายซื้อแหน่
อันเป็นเอื้อย
บ่แม่นเพิ่นว่าบ่แม่นเด้ เพิ่นบ่
เป็นเอื้อยเพิ่น
เป็นเอื้อยเป็นน้องกันบ่
เพิ่นนั่นเป็นน้อง
บ่
ม้วนๆ ยุ่งกัดข้อเพิ่นบ่
ห้วยห้วยห้วยอย่าไปใกล้เพิ่นเด้
เอาเนี่ยน่ะเห็นบ่น่ะ
ขี่แมงวันขี่แมงวัน
บ่เอ้ย จักแล้วว่ามันยุ่งเนาะ
บ่นึกว่ายุงกัดคอ
เออโอ้ย
โอ้มันสิรถมันสิรถเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเป็นห่วง เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นอย่ามันโหลดอย่าเงินเหีย เออ เงินเหียล่ะโอ้ยหาไปใส่ลอตเตอรี่เขาได้ล่ะนะเออ เราเป็นห่วง
โอ้ตัวห่างอยู่เดี๋ยวนี้มาขายกล้วยเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่วัยรุ่นรุ่นเฮิม
มอมเลยกูเด้เจ้าเบาคุณ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่นก็พอได้ม่วนนำหมู่เจ้านี่ล่ะ
อันไปเป็นเจ้าบ่าวเอาหาขึ้นให้เด้อ ซื้อ เขาจะได้แถม
เออพอได้ม่วนพอได้หัวอยู่ ระวังของเฮียเด้อ ไปไปไปลอตเตอรี่เพิ่นพอแล้วพอแล้วสวยแล้ว พอแล้ว โอ้ 75,000เนาะ แม่ลูกพี่น้องแดงยังเคืองอยู่ลูกตัวผู้ลูกตัวเมีย
ตัวแม่ลูกตัวแม่
โอ้แม่อย่างดี
เป็นแม่อย่างดีแล้วเป็นผู้บ่อย่างดีเนาะ
บ่อย่างดีเด้คู่มือเขาจะเอาแต่ตัวแม่เด้ ความสูงของแม่เพิ่นนี่135เนาะ
135
135แม่สมหรือยังนี่
แม่ทับแล้วจะ4 เดือน
โอ้ทับได้4 เดือนแล้วพี่น้อง ราคาอยู่75บ่ติ ราคาห้องยังต่อได้เนาะในห้อยยังที่นี่
500
สุวีเบอร์โทรเฮา
065
065
293
293
9213
9213ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่ว่านอนพี่น้องเพื่อเพิ่นจะได้เลี้ยงงัวไปเลี้ยงแดงพี่น้องแดงงาม มาต่อเอาพี่น้องมาต่อรองเอา พี่ก็รุ่นลอตเตอรี่พี่น้อง ด้วย เด็กไก่สิออกแล้วไปเมื่อที่ใดมื้อนี้ ชื่อดีเด้อพี่น้องลอตเตอรี่ โอ้เมเล่พี่น้อง เมเล่เมเล่เมเล่ ตลาดเริ่มไหวแล้วพี่น้องแต่ว่าคนยังบ่หนีอยู่ คนซื้อเบิดแล้ว เขาเจ้าก็ยืนเอางัวประกวดกันอยู่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันคนซื้อหน่อยพี่น้อง คนซื้อหน่อยคนหาซื้อกันหน่อยบ่หลายปานใด พามาเบิ่งราคางัวเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือเด้อพี่น้องเด้อทั้งกุดเรือคำก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ